ทุกคนดูท่านี้นะ ดูคลิปนี้ โอ้ยขนลุก <laughs> มือค่อยๆลูบไล้อ่ะ ทุกคน ดูเนี่ย ค่อยๆจับอย่างเบามือ แล้วก็ลูบไล้ ลูบไล้ขนลุกไหมปลายๆโอริโอ <laughs> ชัดเจนไหมทุกคนเนี่ย ดูดิ ดูดิ เอ็นดูมาก เอ็นดูมาก รักมากนะคะ อีนาง อีนางน้อยนะคะ บอกเลยว่า สัมผัสมาก สัมผัสอย่างเบามือ สัมผัสด้วยความรักมาก เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันนะ โอ้ยขนลุกเดทุกอย่างเหมือนเดิมของแท้ละมุนมากนะคะ เดี๋ยวนะ ละมุนมาก ตุยกันเป็นแถบ ละมุนเอ้ยธนดลเจ้าจะขิงอย่างนี้ไม่ได้นะ นุ๊กปายรักกันสุดใจจ้า อบอุ่นนะคะ <laughs> ทุกคนตาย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  ตอนนี้ตายอย่างสงบนะคะ <laughs> ตายแล้ว ตอนนี้เวอร์ชั่นนี้ต้องกลับมา ถ้าน้องๆกลับมาเหมือนเดิมแบบว่ารักกันตะมุตะมิแล้วแสดงออกแล้วเป็นตัวเองนี่โอ้โหทุกคนจะเอาเท่าไหร่ ฐาน FC เพิ่มขึ้น ฐานการหาเงินเพิ่มขึ้น คอนเสิร์ตเพิ่มขึ้น โอ้ปังทุกอย่างเชื่อไหม เพราะมันเป็นธรรมชาติ เพราะมันน่ารักไงคะทุกคนขานะคะ